สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราหมูยนต์มานำเสนอขายรถเช่นเคยนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเป็นตัว DMAX ครับ ใครเป็นแฟนๆ DMAX โฉมนี้ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ คันนี้เป็น DMAX Highlander นะครับ เป็นตัวแคปปี 2011 นะครับ สีดำนะครับ ตัวนี้คือตัวสุดท้ายของโฉมนี้แล้วนะฮะ ก็คือเป็นตัว Super Titanium นะครับ สภาพเช่นเคยครับ สวย แบบจัดเต็มมากๆครับ คันนี้สีดำหล่อมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,500 นะครับ ตัว Super Titanium นะครับ สีดำนะครับ เครื่อง 2,500 นะครับ โอเคนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้ครับผม ตัวนี้มีตกแต่งเพิ่มเติมมาก็คือมีไฟหน้าตัว Daylight นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ เป็นไฟลูกแก้วแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันครับ โอเคครับ มาดูภายในกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Super Titanium ปี 11 คันนี้นะฮะ ภายในก็จะเป็นเบาะ ผ้านะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ลักษณะนี้นะฮะ ต้องขออภัยที่แสงมันย้อนนิดนึงนะครับสำหรับ คุณผู้ชมนะฮะ ตัวนี้ลูกค้าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีมากๆนะครับ ภายใน แคปหลังเนี่ยเรียบร้อยเลยนะฮะ มีแต่งเติมเสริมแต่งนิดหน่อยนะฮะ ในการเรื่องของเย็บเบาะแคปนั่งด้านหลังนะครับ เป็นแดงดำ แล้วก็มีการติดม่านมานะครับ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเจ้าของเก่าถึงติดม่านมา แต่ว่าเขาคง รักษารถแหละ เขาคงชอบความดูเรียบร้อยดูสะอาดนะครับ เพดานเรียบร้อยครับ สะอาดใสเลยฮะ ภายในนะครับ เป็นผ้าม่านสามารถเอาออกได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจและไม่ชอบนะครับ เอาออกได้ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับสำหรับเจ้าตัว DMAX คันนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ โอเคครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ เรือนไมล์วิ่งอยู่ที่ 146,000 กิโลนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นไมล์แท้นะครับ การันตีครับผม เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งเข้าศูนย์ไปนะฮะ เมื่อ อย่างที่เห็นนะฮะ โทษนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะฮะ เมื่อปี 63 นะครับ เข้าของ Isuzu นะครับ ผมเลยกล้ามั่นใจแล้วก็การันตีว่าเป็นไมล์แท้นะครับสำหรับรถคันนี้ แล้วก็เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ สำหรับเจ้าตัว 2005 Highlander โฉมนี้เนี่ยจะไม่ได้ Airbag นะครับ รู้สึกว่าจะต้องอยู่ในตัว ท็อปสุดเท่านั้นนะครับ ที่จะเป็นตัว ถ้าผมจำไม่ผิดต้องเป็นตัว Navigator หรือเปล่า หรืออาจจะอยู่ในตัวเครื่อง 3,000 ไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็นว่ารุ่นนี้ ที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ยไม่มี Navigator ไม่มี Airbag นะครับ เป็นเครื่อง 2.5 iTech นะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ พับกระจกข้างไฟฟ้า พวงมาลัยจะต้องหุ้มหนังนะครับ แบบนี้นะฮะ ถึงจะเป็นตัวนี้ เพราะว่าในรุ่นปีนั้นเนี่ยมันจะมีตัว Smart ด้วย ซึ่ง Smart มันจะเป็นเหมือนตัว low ของยกสูงนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวกลางนะฮะ ก็เครื่องเสียงเป็นจอ Android นะครับ ติดมาใหม่นะฮะ แล้วก็มีแต่งในเรื่องของตัว sub นะครับลำโพงมาด้วยนะฮะ แล้วก็หัวเกียร์ยังเรียบร้อยนะครับ ถือว่าไม่ถลอกนะครับสำหรับหัวเกียร์หนังแบบนี้ ยังถือว่าสภาพยังดีอยู่นะฮะ ผมเคยเจอสภาพหนักกว่านี้อีก แต่นี้ก็คือยังดีอยู่ ได้เด้ยอะไรก็ยังสภาพดีนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เรียบร้อยดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะ โอเคครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เป็นส่วนที่สำคัญกันต่อนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีริ้วรอยการขยับเช่นเคยนะฮะ แก้มนะครับ ฝั่งคนนั่งสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ เพจนะครับ ยังอยู่ในสภาพสวยงามนะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยสามารถดู ได้ง่ายๆ คืออย่างที่เคยแจ้งไปในหลายๆคลิปนะครับ ว่าสีภายในห้องเครื่องเนี่ย จะต้องเป็นสีด้าน นะครับ ย้ำอีกทีว่าจะต้องเป็นสีด้าน มันจะไม่ใช่สีแบบนอกตัวรถอย่างนี้ อย่างที่นิ้วผมชี้อยู่ มันจะต้องเป็นสีภายในอย่างนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยเม็ดอาร์ค สภาพเรียบร้อยครับ การันตีไม่มี การชนแน่นอนนะครับ ตัวเครื่องก็ยังแห้งนะครับ ยังไม่มีรอยของการรั่วซึมนะครับ ของตัวประเก็นต่างๆ หรือว่าพวกลูกยางฝาครอบวาล์วต่างๆ ยังไม่มีการซึมออกมา นอกตัวเครื่องนะฮะ ฝากระโปรงนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สภาพดีครับ อันนี้ดีจริงๆ ผมยอมรับเลยว่าคันนี้สภาพสวยมาก นะครับ ชาซีเองก็เนี่ยครับ สวยมากๆนะครับ พ่นกันสนิมมาเรียบร้อยเลยนะฮะ ส่วนยางก็ได้ยางใหม่4เส้น ซึ่งเป็นยางมีราคาซะด้วยยี่ห้อมิชลินนะครับ ก็คือซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ส่วนด้านหลังกระบะนะครับ ก็จะเป็นผ้าใบนะครับ เป็นตีนตุ๊กแก นะครับ สามารถดึงออกได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปสรุปราคาเจ้าตัว DMAX Highlander นะครับ Super Titanium ปี 11 คันนี้กันครับ ครับ ก็สำหรับเจ้าตัว DMAX Highlander ปี 2011 เครื่อง 2005 คันนี้นะครับ ทางเราเสนอขายอยู่ในราคาที่ 369,000 บาท ย้ำนะครับ 390,000 โทษทีครับ 369,000 บาท นะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ทุกอย่างนะครับ ก็หากมีเครดิตแน่นอนครับ จัดได้ทะลุถึง 400,000 กว่าบาทเลยทีเดียว นะครับ หากสนใจนะครับ อยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถแอดไลน์นะครับ ได้ที่รายละเอียดข้างล่างคลิป หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 084 ครับ 929 0301 ย้ำนะครับ 084 929 0301 ขอบคุณครับ